อสารมวลชนของคุณพริษฐ์เนี่ยต้องการที่จะให้เป้าหมายดังนี้ครับการส่งร่างกฎหมายข้อเสนอและระเบียบนะครับที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาการเมืองก็จะเน้นค่อนข้างที่จะชัดเจนว่ามีเป้าหมายว่านอกจาก 47 กฎหมายที่เราส่งไปแล้วอยากจะทำเพิ่มอีกก็จะมีร่างกฎหมายทั้งหมด 6 ฉบับที่เขาจะใช้กรรมาธิการเป็นกลไกในการร่างกฎหมายไม่ใช่ร่างกฎหมายในนามของพรรคก้าวไกลแต่ใช้กรรมาธิการเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับก็จะมีตั้งแต่พรบประชามติจนถึงพรบสภาเยาวชนแล้วก็พรบที่เกี่ยวกับการส่งเสริมเสรีภาพแล้วก็สวัสดิภาพของพี่น้องสื่อมวลชนนะครับในส่วน ที่เป็นเชิงการปฏิบัติการมันอาจจะไม่ได้เป็นนโยบายใหญ่ๆแต่มันต้องแก้ปัญหากันทุกอาทิตย์นะครับก็พยายามที่จะส่งทั้งข้อเสนอระเบียบนะครับต่อฝ่ายบริหารตั้งแต่ข้อเสนอโมเดลการเลือกตั้งสสรไปจนกระทั่งการปรับปรุงระเบียบพรรคการเมืองไปจนกระทั่งการปฏิรูปเรือนจำนะครับเพื่อลดการกระทำผิดซ้ำก็เป็นตัวอย่างของกรรมาธิการเช่นเดียวกันก็มีแผนเป็นไตรมาสมีแผนเป็นรายเดือนว่าจะต้องตั้งอนุยังไงจะต้องเชิญใครมาจะต้องลงพื้นที่ไปที่ไหนก็คิดกันเป็นรายปีนะครับก็จะ สามารถทำงานเพื่อกับพี่น้องประชาชนในเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาการเมืองได้ ในส่วนที่